ทุกคนถอยกลับมาที่ white line นะครับ
ยืนหลังเส้นทึบขาวครับอย่าเหยียบเส้นขาวครับ ไม่งั้นท่านจะไม่ได้สามคะแนน มันก็บอก
ถอยไปเลยครับถอยมาหลังเส้นขาวทุกคนครับอย่าเพิ่งเดิน pit lane ครับอย่าเพิ่งเดิน pit lane ถอยมาหลังเส้นขาวครับตลอดแนว
สู้ๆ
pit lane ครับถอยเลย
เฮ้ย เบอร์สิบหกทำไมกองเชียร์เยอะจังนะ
สุ
สุรพัฒน์เครือสุริยพรเนี่ย
สุรพัฒน์เครือสุริยพร
ไตเติ้ลเหรอ ใช่ป่ะ
นี่เขาบอกว่า
เขาบอกสิบหก
A
สิบหก
A Big Bike สู้ๆใช่ไหม
สิบสิบหกไตเติ้ล อาร์สาม
สิบหกไตเติ้ล อาร์ สาม นะครับ แล้วก็ นี่เบอร์สิบหกสู้
เบอร์สิบหกสู้สู้บัจแจบอกว่าถ้าชนะ
อะไรอะ ป้าแจ้ เอาเงินไปให้หลานซื้อขนมอ้าวมีมีอัดฉีด
โอ้โห นี่ความหวังหมู่บ้านนี่หว่า
มีอัดฉีดด้วยนะครับมีเงินอัดฉีดด้วยนะครับหมายเลขสิบใครวะ
เขาให้มา
สุทธรวีนี่อันนี้มีแฟนคลับมาแล้วสู้ๆครับจากคุณส้มๆอืม
พี่พุทธสู้ๆครับ
พี่พุทธหมายเลขอะไรล่ะบอกหมายเลขมาสิ
ครับ
เฮ้ยปัทมา เข้าเหรอที่ไหนที่สี่ไอ้ยะ หวี
มีเบอร์สิบนะครับมาจากสปป.ลาว
นั่นไง
สุดระวีสุริยวงศา
สุทธรวีเมื่อกี้เห็นธงลาวที่ติดเสื้อแล้วก็ติดที่รถเป็นเพื่อนบ้านของเรานะครับบ้านพี่เมืองน้อง นะครับของดีมาก สปอร์ตหกร้อยซีซีครับซุปเปอร์สปอร์ตหกร้อยซีซีติดทรานสปอนเดอร์ด่วนครับ เอาแล้วครับการแข่งขันในรุ่นนี้ทั้งหมด
ครับ
เจ็ดรอบสนามกับ time ranking
ครับ
หนึ่งนาทีสิบแปดวินาทีห้ามเร็วกว่านี้
ถูกต้อง นะครับถ้าใครเร็วกว่าหนึ่งนาทีสิบแปดจะถูกปรับไปอยู่ในคลาส
ห้ามเร็วกว่า
A นะครับ ในการแข่งขัน
ก็คือ ไม่ถูกปัดตกตกรอบด้วยก่อนแล้วสนามหน้าก็จะว่ากันไป
อ่า ว่ากันใหม่
ครับ เอาแล้วครับการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ เจ็ดรอบสนาม
มันก็เหมือน แข่งมอเตอร์ไซค์ก็เหมือน เราไปจีบผู้หญิงในผับ
อ่า
อยู่ให้ถูกเวลาอยู่ให้ถูกที่
ครับ
ถ้าอยู่ไม่ถูกเวลาอยู่ไม่ถูกที่บางทีก็แห้วครับ
อ่านะ
อ่าเบอร์สิบสู้ๆครับ พิธีกรสู้ๆขอบคุณครับคุณแฟรงค์ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับหมายเลขสิบโอ้เจ็ดสองบอกออกเท่าไหร่ไม่รู้แต่จะขึ้นนำเอาเจ็ดสองใครวะโอ้ออกสุดท้ายเลยครับไตรพัฒน์
อ่ะ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับออกตัวแล้วครับโอ้ยหงายเงิบหงายเงิบ
มาดู holeshot หมายเลขอะไรครับ holeshot
รุ่นนี้ใครได้ที่หนึ่งนะครับพี่ก๊อฟเลี้ยงหลังปั๊มเอโซ่ครับ
holeshot หา
อ่ะ
เมื่อคืนเพิ่ง
สีขาวขาว
เมื่อคืนเพิ่งไปมาไม่มีอะไรเลยเงียบกิ๊บ
โอเคแหม แพ้ความขาวครับตอนนี้ครับ
มาแล้วครับนี่ขาวๆนี่เป็นนินจาสี่ร้อยหมายเลขอะไรครับหมายเลขสิบจริงๆด้วยครับโอ้
โอ้
สุทธรวี
จาก จากสปป.ลาวใช่ไหมใช่ไหมถูกต้องไหมถ้าใช่บอกด้วยนะครับ
หมาย
เบอร์สิบสู้ๆ Bao V เอ้า Bao V เขาอยู่ภาคใต้ไม่หรอวะ
เออ
อะไรวะ อะไรเนี่ย สู้ๆบอมอ่าสบายดีสุภูสุคนนะครับพี่น้องอ่าอันคือว่าถ้าเป็นพี่น้องจากสปปลาวนะครับก็สามารถสีพิมพ์ภาษาจาก
อ่า สวัสดีจ้ะสวัสดี
จาก สบายดีนะครับนะครับ
อืม
พิมพ์ภาษาของทางภาษาลาวได้นะครับ ดี เจที
อืม
พอจะอ่านออกนะครับ
โดยโดย
สบายได้เลยนั่นมันเขมร
อ่ะ ตอนนี้ครับรอบแรกกำลังจะผ่านไปนะครับยังคงเป็นโอ้โห
เอาครับ หมายเลขสิบ
เบียดกันมาแล้วยังไงโอ้โหหันไปมองหลัง้
โอ
คืออะไรครับกลัว
ย
time ranking
หมายเลขเจ็ดสิบหกครับขึ้นมาครับยันยงชัยดารา
โอ้โหมีมีการบอกขอโทษขอโทษเพื่อนนิดนึงครับเพราะว่าจังหวะยกคันเร่งครับรอบแรกใส่ไปเลยเต็มที่ยังไงไม่ทะลุแน่นอน
ยันยงแซงขึ้นมาเพื่อทะลุ time ranking
ยังยังไงก็ไม่เกินนะครับรอบแรกอย่างที่เรารู้กันนะครับ
เกิด หมายเลขสี่สิบสองครับคุณบอมจากอำเภอชุมแพครับ นี่แหละครับ เวลาถามว่าเวลาไปกินต้มยำครับ คนใช้คนใช้
คนใสคนใสคนขอนแก่น
คนขอนแก่นครับจากอำเภอชุมแพครับ
ชุมแพ
ครับเบอร์สี่สิบสองครับ
เอ้า
ยัดยศธรศาสตรี
ประกาศนี่ครับในรุ่นของสกูตเตอร์สามร้อย
คนใส
สามร้อยห้าสิบซีซีเมื่อสักครู่นี้นะครับหมายเลขหกห้าหกครับนำทรานสปอนเดอร์ไปคืนที่จุดตรวจสภาพด่วนครับ
ครับ ปลื้มปลื้มใจครับประทับใจขอขโมยทรานสปอนเดอร์กลับบ้านด้วย คุณโจนนะครับบอกว่าสบายดีครับโอ้ผมเคยไปเที่ยว
สบายดีโดย
ผมเคยไปเที่ยวสปปลาวนะครับบรรยากาศดีมากนะครับดีมาก
ครับทั้งคืนฮะ
ดีมากครับแล้วก็มาวัฒนธรรม
โอ้โห
วัดเวิร์ดสวยครับ
เกาะกันเป็นกลุ่มเป็นขบวนโอ้โหเป็นขโย้งเลยครับตอนนี้
โอ ย คุณก๊อฟครับที่เราพากเนี่ยเราพากผิดนะครับ
ครับผม ครับ
รถสีขาวๆเป็นรถของธนโชติมังคละคีรี
หมายเลขสิบแปด
สิบแปดแต่เรามองเป็นเบอร์สิบครับ
ครับโทษทีครับโทษทีครับ
รถจากสปปลาวหมายเลขสิบเนี่ยอยู่ในอันดับสิบพอดีครับ
อ่า
โทษทีครับมันมันเลขมันกลมครับผมจะขออนุญาตไปตัดแว่นใหม่ครับเมื่อกี้ผมมองเป็นเบอร์สิบ
สิบสี่สู้สู้ครับสิบสี่นี่ใครครับภัทรกรแซ่เตียว
ผม ผมไปตัดแว่นที่ร้านท็อปจรวนมาครับ
เอาแล้วครับตอนนี้ดูจากเวลา time ranking ครับหนึ่งนาทีสิบแปดยังไม่มีใครทะลุนะครับยังไม่มีใครทะลุเร็วสุดที่หนึ่งนาทียี่สิบนะครับ
มองเลขลวนหมดเลย เอาเว้ย
ชยกรมงคลธนกุล
เอ่อมีคนพิมพ์มาว่าส่งกำลังใจให้น้องรักไตเติ้ลน้องชายสุดที่รักสู้ๆจากน้องพลอยโคโยตี้ไตเติ้ลน้องรักไตเติ้ลไตเติ้ลคือน้องรักของพี่
<laughs>
เป็นเราต้องเชียร์ครับไตเติ้ลคือน้องแฟนเราครับเราต้องเชียร์นะครับ
นี่ไงมีภาษาลาวมาได้ไงมาโห
ส่งส่งกำลังใจเชียร์ไตเติ้ลได้เลยนะครับคุณทุกท่านครับถ้าไตเติ้ลมีพี่สาวสวยขนาดนี้แล้วเติ้ลขี่ออกมารับรับถ้วยเลยมาลูกมา
ตอนนี้
เติ้ลเขียวพี่ผมผมพักเป็นกลางอยู่แล้วพี่
มาแล้วครับยันยงครับเมื่อสักครู่นี้กับหมายเลขสิบแปดครับธนโชตินะครับมังคคีรียังบี้อยู่แล้วหันมามองเพื่อนอีกแล้วครับหันมามองทำไมวะน่ะ
ครับ หมายเลขเจ็ดสิบหกหันไปนึกว่าเป็นพี่น้องจากสปลาวแต่แต่หันไปส่งสาวเศร้าเศร้าว่าสันว่าเศร้าเศร้า
อ๋อเมื่อสักครู่นี้ เศร้าเศร้าเศร้ามาต้องฟ้าวมาต้องฟ้าวเด้อ
ครับอย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเด้อ
มาต้องฟ้าว
ยูซื่อยูซื่อ
เอาแล้วครับมาดูโค้งสุดท้ายครับ
ครับเอาแล้วครับ
เหมือนจะย่องกันเข้าไปทำไมครับเนี่ยการแข่งขันมันต้องเต็มคันเร่งครับไปให้สุด
สุรพัฒน์
และไปเอาแล้วครับดูครับดูเวลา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 และดูเวลา
โอ้ยนิดเดียวอุ้ย
เรียบร้อยครับยัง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 อยู่ยังอยู่ในแหลงครับเจนรงค์กันหาชัย
ยับ ใครใครใครเป็นเพื่อนเจนณรงค์ส่งไลน์ไปบอกด้วยครับเจนณรงค์
เอาอีกแล้วเหรอ
ให้เปลี่ยนชื่อจากเจนณรงค์เป็นเจนเบาลงเจนเบาลง
เบาลง เออตัว time ranking ครับมี time limit อยู่นะครับ
ครับ
มันมี time limit อยู่นะครับ
ครับ ในขณะที่ น้องชายของแฟนผมก็ขี่ดีขึ้นนะครับ
ไตเติ้ลไตเติ้ลอยู่ไหนเติ้ล
เป็นไง
เติ้ลอยู่ไหนวะเติ้ล
เต็มปากเต็มคำเลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เกิดเกิดแฟนน้องพลอยก็อยู่ก็โดดถีบผมแน่เลย
นี่พี่เจนสู้ๆครับพี่ยี่สิบสองสู้ๆสนามก่อนเวลาทะลุเป็นครับสนามนี้เอาแชมป์ไปเลยโอเค
คือ คือคือถ้าแฟนน้องพลอยจะทำร้ายพิธีกรเนี่ยวันนี้ผมใส่แว่นสีขาวนะครับ ผมใส่แว่นสีขาวไอ้ก๊อฟมึงถอดทำไมอะ ซูเปอร์สปอร์ตหกร้อยซีซีนำรถไปติดทรานสปอนเนอร์ด่วนเลยครับและนำรถไปต่อปากทางพิษเลยครับสำหรับท่านที่ติดทรานสปอนเนอร์แล้ว
ครับ
เอาครับ เจ็ดสิบหกกับยี่สิบเก้าครับเมื่อคืนหายไปหลังปั๊มเอสโซสองชั่วโมงน่าจะไปซื้ออะไรครับ
<laughs> เอาซื้ออะไรอะไรอะไรวะ spare part มันมีเปิดร้านที่นั่น
อะไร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 พันห้าพันแปดอะไรไปกินข้าวต้มครับพี่วุฒิบอก
ข้าวต้มเอาโหย เวลาครับยังอยู่ใน time ranking ทั้งหมดครับ ยังคงอยู่ใน time ranking แต่ว่าการแข่งขัน
เอาเลยครับและตอนนี้ครับน้องชายของแฟนผมครับขี่มาอยู่ในอันดับสี่แล้วครับสุรพัฒน์เครือสุริยพรครับ
นี่ น้องเติ้ลครับเติ้ลครับ ไตเติ้ล อย่า
ด้วยแรงเชียร์ของน้องพลอยล้วนๆเลยครับ
อย่าออกหน้าออกตาเยอะ
เป็นไงล่ะกูออกหน้าออกตาเลยออกตัวแรงเลย
เอาแล้วครับตอนนี้การแข่งขันนะครับผ่านไปแล้วสี่รอบครับ
ออกตัว ออกตัวแรงกว่ามอเตอร์ไซค์ก็คนที่จะจีบนะ พี่พี่สาวน้อง
เจ็ดสิบหกครับยังคงเป็นผู้นำครับยันยงชัยดาราและคุมเวลาได้ค่อนข้างดีหนึ่งนาทีสิบเก้าจุดสามสี่ศูนย์ตามมาด้วยหมายเลขยี่สิบห้าพุทธหอเกียรติเอาแล้วครับ
ครับ พุทธหอกเกียรติ นะครับ และที่ท่านเห็นนะครับในจอครับธนโชติมังคลคีรีนะครับให้เบาคันเร่งลงนะครับเพื่อให้สุรพัฒน์เครือสุริยพรแซงด้วยครับขอบคุณครับ
แซงขึ้นมา <laughs> เพื่ออะไรวะ
หยอกหยอกหยอกเพื่อ
เอาแล้วครับ การขี่ที่มี time ranking มันก็จะมีความกดดันด้วยนะครับ
ครับ
เรื่องของสลาทะลุเวลาในเรื่องของแล้วก็จังหวะที่เพื่อนจะแซงหลายๆต่างนะครับมันโอ้โหต้องเรียกว่ากดดัน
เอาละฮะ
เอาแล้วก็หันมาดูเพื่อนมีบอกเฮ้ยช้าๆก่อนเอากูจะแซงไม่ได้แล้วไงวะ
เอาละ
ทำไมเออจะแซงก็จะแซงไม่ได้เหรอ
ในคลาส B ตรงนี้ต้องบอกเลยว่า
คุณมายกมือเพื่อนบอกอย่าแซงอย่าแซง
รถหนีกันไม่เยอะนะครับ
คืออะไรอ่ะ
ถึงขี่จริงๆเนี่ยก็อาจจะไม่ทะลุ
โอ้โห
time ranking ได้
ปิ่มครับเวลาปิ่มโอ้โห
ปิม ปริมปริม
เลขอ่อนมาเต็ม
เอาละครับ
ถึงถึงจุดเดือดกันแล้วครับตอนนี้
กิจเลยนะครับตอนนี้ เลขอ่อนเต็มกิจเลยครับ
เหลือการแข่งขันอีกสองรอบครับ
อ่าพลอยพลอยมีมีไลน์ไตเติ้ลไหมพลอย พลอยไปบอกไตเติ้ลว่าขี่ช้าๆหน่อยพลอย
สิบแปดใช่ละสิบแปดแปดแล้วเหรอไททันอ่ะ
พลอย พลอยจ๋า
สิบแปดแปดแล้ว
พลอยจ๋าพลอยพิมพ์บอกเติ้ลให้หน่อยพลอย เดี๋ยวเติ้ลกลับบ้านมือเปล่านะพลอย
ผมบอกว่าจริงๆแล้วไม่สมควรยกที่โค้งนะครับยังไงใช้ยกที่ทางตรงนะครับ
คุณยันยงนี่เขามาขี่เป็นสตาฟใช่ไหมฮะ
เออเหมือนก็บอกเฮ้ยเอ้ยอย่าว่าอย่าแซงมึงจะเลยเวลา
เออ
ถ้าเราแซงให้เราไปยกคันเร่งข้างหน้าเขาไม่ได้เหรอเราก็เราก็
ไม่ได้ครับข้างหลังชนตูดดิครับพี่
เออ
มอเตอร์ไซค์มันไม่มีไฟเบรกไอ้รถแข่งมันไม่มีไฟเบรกนะ
ซึ่ง มันไม่สมควรนะครับผมบอกอย่างนี้มันไม่ใช่มารยาทในการขับขี่ที่
ปล่อยเขาไปเลย
คุณจะต้องขี่แล้วคุณมาบอกเฮ้ยมันเลยเวลาเลยเวลาอะไรอย่างนี้เนี่ยมันอันตราย
เออ อันตรายครับมันจะทำให้คนอื่นเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
ครับการขี่แข่งขันอย่างนี้มันอันตรายนะครับ
ปล่อยเขาไปเลยปล่อยเขาไปเลย
จริงๆปล่อยได้ปล่อย
เออ
นะครับโอ้โหปล่อยได้ปล่อยครับไม่ต้องกลัวครับ
ไม่ต้องกลัว นั่งขี่ก็ไม่ทะลุแล้วครับไม่ต้องบอก
โอ้ ยยังคงอยู่คุมเวลาครับ
เอาครับธนาโชติมากลศิริ ยันยงชัยดาราเจนรงค์กันหาชัยหนึ่งสองสามครับพุทธหอเกียรติอันดับสี่ สุรพัฒน์เครือสุริยพรอยู่ในอันดับห้าครับยังปลอดภัยอยู่ครับ
โอ้โห แต่ว่าปริ่มแล้วนะครับสิบแปดสี่นะตอนนี้เร็วนะครับ
สำหรับรุ่นต่อไปนะครับ รุ่นต่อไปนะครับซูเปอร์สปอร์ตหกร้อยซีซีนะครับนำรถมารอที่ปากทาง pit ได้เลยนะครับซูเปอร์สปอร์ตหกร้อยซีซี
ซูเปอร์สปอร์ตหกร้อยซีซีนะครับนำรถไปที่ปากทาง pit ด่วนซูเปอร์ซิลิโคนหกร้อยซีซีไม่ต้องเดินออกมานะครับ พิตตี้บอกเอ๊ะเห็นเรียกหกร้อยซีซีหนูหรือเปล่าครับพี่
แล้วก็ superbike สองร้อย ซี ซี Open Class เอ บี นำรถไปติดทรานสปอนเดอร์ครับ
ต้องบอกคุณต่อธนวัฒน์เลยครับว่าสัญญาณที่คุณได้รับชมกับสัญญาณที่ผมได้เนี่ยเลวร้ายไม่แพ้กันเลยครับ
เอาแล้วครับตอนนี้รอบสุดท้ายแล้วครับ หมายเลขสิบแปดครับธนโชติมังคลคีรีครับเอา
โอ้ยเสียบครับเจ็ดสิบหก
เอาเสียบสองคันรวดเลยยังไงครับ
เอาแล้วครับ
แล้วยังไงเอ่ย
รอบสุดท้าย the last lap
แสดงว่าธนโชติยันยงนี่เขาคุมเวลาค่อนข้างจะดีมีหันมามองเพื่อน
รอ
อะไรยังไงยังไง
รอ
โอ้โหสิบแปดห้า เอาณัฐพล
เอาทะลุครับณัฐพลผลวัฒนาครับ
ณัฐพล ผลวัฒน์ครับผลวัฒนะไปแล้วฮะ
ทำให้ไตเติ้ลครับขึ้นไปอยู่ในอันดับสี่ครับ
เอา พลอยน้องขึ้นแล้วพลอย
ก็
พลอย
ปิดไมค์ปิดไมค์แล้วคุยกันให้เคลียร์เนี่ย
อะไร <laughs>
คุณจะมาเรียกคุณต้องเรียกว่าซอพลอย
สอพลอย
อ่า
หมายเลขสิบหกครับสู้ๆได้แล้วครับหมายสิบหกขึ้นโพเดียมแน่นอนครับอันดับสี่แน่นอนครับกับสุภัทรเครือสิริยะ
คือใน
เอ่อสุริยะพร
ในสนามตอนนี้ไลฟ์ค่อนข้างกระตกนิดนึงนะครับเพราะว่าด้วยสัญญาณท่านถ้าท่านมอง
อืม
เห็นบริเวณท้องฟ้าเนี่ยจะเห็นเลยว่า
โอ้โห ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่มี time ranking แต่ก็เบียดกันเข้าเส้นถึง ห้าหก คันแต่ว่าณัฐพลผลวัฒนะดันไปแม่สะกิดติ่งคันเร่งนิดเดียวครับทะลุไปเลย
สบายใจ
ไอติมเย็นๆ
ไอ้ที่เย็นๆแล้วมาทะลุรอบสุดท้ายอ่ะ
แดนลิควีน ดีคิว
โคตรแบบน่าเจ็บใจอ่ะขี่สิบแปด สิบเก้ามาตลอด
ครับ
รอบสุดท้ายมากด สิบเจ็ด ห้าเก้านี่โอ้โห
ทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ